ไม่ เอาใส่ตรงมันมีไฟหน่อยนี่เนี่ยตรงนี้ เออ
มีตัวพี่คุณ ห่อใบตองไหม
เออห่อใบตองก็ได้
ห่อใบตองเนี่ยดี อร่อย
ขี้มาเนี่ย หรือว่ายังไม่สุก
เอาไม้เนี่ยมาหลามเอา ไม้ไผ่อะ
มันใหม่แล้วมันสุก ที่มันกินลอกหนังมันออกเออลอกหนังมันออกก็กินได้เออนี่แหละ
ไปใส่ไฟเอาไปตรงนู้นเอาไปถ่านเอาไปถ่านตรงนู้น
ลอกหนังมันออกเออก้างออก
นี่คือปลา
ก้างเนี่ยปลานี่
ปลาเผาไฟนะครับ
เขาเรียกปลาเผา ปลาเผาไฟ ปลาเผาไฟ ไม่ใช่ปลาย่างปลาเผาไฟ
ผมปี
ตัวกระป๋องน่าจะแหม่เนาะ
เนี่ยตัวป๋องน่ะอร่อยดีอ่ะเดี๋ยว
ใส่นี่จะยัดกระป๋องนะ หนังมันจะได้ไม่ติด
เดี๋ยวสมันติดแล้วก็เอาออกก็อร่อย
โซ่ทำอะไรโซ่
ขี้มันว่ะ
เต็มเลยไง
ขี้
มันยังไม่สุกนี่อ่ะ
ได้อร่อย
ไม่ว่าพี่
แต่เราของเชียงใจเนี่ยเดี๋ยว
ท่านเค็ม
กระป๋องไม่สุกพอดี
เค็ม
ระวังก้างนะดีๆนะ
เออก้างไม่ปลาก้างเลยปลา
เนี่ยปลานิลเผา ไอ้นั่นนะ ปลานิลนะ
ดินแดงนี่มันชอบต้นยางก็นี่
อ่ะ
โคตรเงียบ
ไม่เงียบเนี่ย
มึงโน่ได้กินยัง
ยัดใส่กระป๋องพี่คุณ
ใส่กระป๋อง
พันพัน
พันแล้วก็ใส่
ใบตองยัดใส่กระป๋อง
พันชั้นเดียวแล้วจะไปพันหลายชั้น